พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ว่าได้รับรายงานจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.แล้วซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสทนช.ได้รายงานว่ามี สิบสาม มาตรการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องนำไปเป็นแนวทางในการรับมือน้ำท่วมขณะที่ประชาชนต้องระมัดระวังและเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะประชาชนที่พักอาศัยริมตลิ่งใกล้ภูเขาที่ลาดชันหรือเส้นทางน้ำผ่านโดยได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆเตรียมมาตรการไว้รองรับแล้วเพราะสภาพอากาศมีความผันผวน
ผมก็ได้สั่งการเน้นย้ำมาหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็รับรายงานมาในสทช.ก็ได้สั่งการเพิ่มเติมไปว่าเรามีมาตรการประมาณ สิบสาม มาตรการที่ได้ประกาศไปแล้วที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติไว้รับมือกับเรื่องของน้ำท่วมอุทกภัย
ด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งการให้กรมเจ้าท่าเร่งขุดลอกพื้นที่ลุ่มน้ำภาคกลางเพื่อเตรียมรับน้ำหลากในช่วงฤดูฝนอาทิแม่น้ำจางจังหวัดลำปางแม่น้ำน่านแม่น้ำลาวจังหวัดเชียงรายแม่น้ำแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งหากดำเนินการขุดลอกตามแผนงานเพื่อให้ร่องน้ำมีประสิทธิภาพสามารถช่วยลดปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีขณะที่นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวว่าจากการติดตามสถานการณ์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังคงต้องเฝ้าระวังในหลายพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากยังมีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่รวมทั้งเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาหลังกรมชลประทานปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยา
ก็ยังมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในหลายพื้นที่ พื้นที่ตอนบนทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีกรณีที่จะต้องเฝ้าระวังกรณีน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันยังมีร่องมรสุมเข้าทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งภาคกลางบางส่วน ส่วนที่สองคือพื้นที่ใต้เขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งหน่วยบริหารจัดการน้ำโดยกรมชลประทานเนี่ยก็ได้มีการปรับอัตราการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานะลงมาก็จะมีผลกระทบต่อพื้นที่ในจังหวัดที่อยู่ทางล่างของแม่น้ำเจ้าพระยา
ทั้งนี้ยังให้กระทรวงมหาดไทยประสานกับกรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่อุปกรณ์และเฝ้าระวังจุดเสี่ยงให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงประชาชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำแนวเขื่อนชั่วคราวและประชาชนที่อยู่ริมคลองในพื้นที่เขตหนองจอกและเขตลาดกระบังเตรียมขนย้ายสิ่งของให้อยู่ที่สูงและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขรายงาน